มันเป็นยังไงเริ่มต้นแบบ
เออเรา เริ่ม
โอเค
พี่เมย์
ต้นจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นมันก็เกิดจากมันมีอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งเนาะที่ลงคลิปใน TikTok น่าจะได้เห็นกันบ้างแล้วใช่ไหมคะคลิปใน TikTok จุดเริ่มต้นที่คลิปนั้นลงไปก็มีคนส่งมาให้เยอะ
ค่ะ
อ่าส่วนตัวเองอ่ะที่ออกมาโพสต์เนี่ยเลยเนี่ยไม่ได้แค่ตัวเองนะคะในฐานะแบรนด์แน่นอนมันก็คงเป็นเรียกว่าตัวเองไม่สนับสนุนในการด้อยค่าผลิตภัณฑ์ไม่สนับสนุนในการที่อินฟลูเอนเซอร์
ค่ะ
เค โอ แอล ต่างๆที่จะได้รับรีวิวฟรีหรือจ้างก็ตามแต่ไม่ควรจะทำรีวิวในลักษณะนี้ในส่วนตัวของเมย์เองเนี่ยรวมถึงเราไม่อยากให้ไม่ใช่แค่ตัวเองอะค่ะคือแทนเป็นกระบอกเสียงสมมติแบรนด์นี้มันเกิดจากแบรนด์เล็กๆแบรนด์ เอส เอ็ม อี กระบอกเสียงมันก็คงไม่มากพอแต่ถ้ามันปล่อยไปอ่ะมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกซึ่งเมย์รู้สึกว่าการด้อยค่าโยนผลิตภัณฑ์ของคนอื่นทิ้งบลัฟต่างๆเลิกกินสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยเลิกเถอะกับความไม่จริงใจคือทุกอย่างมันเป็นการตลาดเชิงลบ
อืม
มันเป็นการตลาดแบบขัดแย้งอะเชิงไม่สร้างสรรค์อะเอาง่ายๆถ้าทุกคนเห็นทุกคนก็คงรู้ว่าอันนี้คือจุดเป้าหมายทีนี้ในส่วนของที่เมย์พูดถึงเจ้าของแบรนด์อะโอเคคุณคอมเมนต์คุณคอมเมนต์เนาะโอเคอาจจะแบบขอบคุณเนี่ยเข้าใจได้แต่พอมันเกิดการแชร์หรือ
อืม
repost อะเมย์รู้สึกว่าแปลว่ามันมันทำให้เราคิดได้ว่าสิ่งนี้คือการสนับสนุนเห็นด้วยหรือเปล่าโอเคไหมอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าพอมันแชร์อะมันเลยทำให้รู้สึกว่าเขาอะไรกับสิ่งนี้ก็เลยพูดถึงว่าแล้วมันที่สำคัญคือมันปักตะกร้าแปลว่ามันคือธุรกิจแล้ว
อืม
มันเนี่ยคือเลยก็เลยทั้งหมดข้อความมันก็เลยรู้สึกว่าเออนี่คือจริยธรรมทางธุรกิจที่เรารู้สึกว่ามันไม่ควรเกิดขึ้นในประเทศไทยและในสังคมเราวงการอินฟลูเอนเซอร์หรือวงการไม่ว่าจะธุรกิจไม่เกี่ยวกับอาหารเสริมเครื่องสำอางนะคะจะรีวิวอะไรก็ตามแต่เรามีสิทธิ์เปรียบเทียบเปรียบเทียบได้เลยแต่ไม่ควรจะด้อยค่าผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือเป็นสิ่งของหรือใดๆก็ตามแต่ไม่ว่ามันเป็นการไม่ให้เกียรติ
อืม
ค่ะ
นะคะคือเราจะส่วนตัวก็แบบมีสินค้าไปต่อไม่ได้ไปต่อมันคือ personal เราสามารถแสดงความคิดเห็นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยค่ะ
ก่อนหน้านี้พี่เมย์มีปัญหากับอินฟูคนนั้นไหมครับณตอนนั้น
อินฟลูเอนเซอร์ไม่เคยรู้จักทั้งเจ้าของแบรนด์แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์เมย์ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะคะก็ไม่ได้ไม่เคยรู้จักเลยแต่ก็เห็นว่าเขาลบคลิปแล้ว
ใช่คนนั้น
อ๋อ
แต่มันคือ digital footprint น่ะมันเต็มไปหมดเลยพี่ลบไปพวกพี่ก็เห็นใช่ไหมล่ะเออมันก็เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในในสิ่งที่คุณอูนเขาพยายามโพสต์ชี้แจงอะนะคะเราอ่านแล้วมันมีข้อความไหนประโยคไหนที่เราอ่านแล้วรู้สึกว่าแบบเอ๊ะอยากจะเคลียร์ในส่วนของเราไหม
ค่ะ จริงๆเมย์ไม่อยากจะพาดพิงเนาะเพราะสุดจุดหมายปลายทางเป้าประสงค์อะถ้ารู้จักเมย์นะเรื่องมันร้อยแปดพันเรื่องมากในชีวิต ไม่ชอบเลยเรื่องดราม่าแต่ถ้าเมย์ไม่เป็นกระบอกเสียงครั้งนี้ เสียงคนอื่นที่จริง ๆ เหตุการณ์มันเคยมีนะคะ แต่มันมันคนที่ออกมาพูดอ่ะมันไม่ได้มีกระบอกเสียงเพียงพอที่อยากจะยกระดับอ่ะอุตสาหกรรมของพวกเราอ่ะให้มันดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือเป้าหมายปลายทาง ส่วนการที่จะมาพูดถึงหนึ่งสองสามประเด็น เราโฟกัสที่ประเด็นนี้อันอื่นมันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเมย์เลย มันไม่มีเรื่องอะไรที่มาเกี่ยวกับเมย์เมย์ก็เลยรู้สึกไม่อยากจะกล่าวถึงหรือพาดพิงที่ไม่ใช่เรื่องของตนเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตั้งแต่พี่เมย์
แต่เหมือนกับบอกว่าให้ หลังจากที่มีการ โพสต์อ่ะเขาได้ติดต่อมาเพื่อขอโทษไหม
พูดไป เอาอินฟูก่อนก็ได้
เอ่อตัวคุณอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยได้ติดต่อเข้ามาทุกช่องทางเลยเพื่อเข้ามาขอโทษก็เห็นข้อความในความเจตนานะคะ
ค่ะ
มีลงเห็นแล้วไม่เห็นแล้วในการที่เขาโพสต์ใน TikTok ว่าเออขอโทษ แล้วก็มีทักข้อความมาหลายช่องทางแล้วก็เห็นแล้วนะคะ
พี่เมย์ไม่ได้ตอบ
เออตอบไปจริงๆว่าตอบก็ตอบเหมือนแบบตอบตอบตอบรับทราบข้อข้อความ
ค่ะ
อ๋อแล้วเราแล้วเขาให้เหตุผลว่าอะไรครับในการที่โพสต์แบบนั้น
เขา
ก็อารมณ์ประมาณว่าเหมือนไม่ได้ตั้งใจและเจตนา มันไม่ใช่ไลฟ์อะค่ะ ส่วนตัวเรารู้สึกว่ามันคือคลิปวิดีโอ มันมีการทบทวน มันมีข้อความที่
ผ่านการ
สะท้อนได้ชัดเจนอะไรเงี้ย เออถ้ามันเป็นการไลฟ์มันอาจจะแบบตกใจไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยความคิดตัวส่วนตัวนะ แต่มันคลิปอะมันถูกถูกการทบทวนถูกการตัดต่อมาละ
คือ
อืม
อะไรแบบ
เราก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันออกมาจากความจงใจในการสื่อสารตั้งแต่ต้นแล้วใช่ไหมคะเราก็เลยรู้สึกว่า
รู้สึกว่า มันเกิดแล้วละกัน เมย์ไม่แน่ใจว่าจะตรงจงใจหรือไม่จงใจแต่เมย์สำหรับส่วนตัวรู้สึกว่าเหตุมันเกิดขึ้นมาละ แล้วมันก็เป็น digital footprint และ แล้วก็ในวงการมันก็กลายเป็นโอ้โหเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนมองว่าตัวพี่เมย์เองอ่ะมีปัญหาก่อนหน้านี้กับตัวเจ้าของแบรนด์คนคนนั้นคู่กรณีอะ
เหตุผลที่เขาพยายาม
ค่ะ
ครับอันนี้เรื่องราวเป็นยังไงครับ
ไม่ ไม่เคยรู้จัก คือไม่ได้รู้จักไม่เคยเจอหน้ากัน
ค่ะ
ไม่เคยรู้จักกันเป็นการส่วนตัวรู้ว่าเขาชื่อคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่รู้ไม่เคยรู้จักเป็นการส่วนตัว ไม่เคยมีประเด็นกันด้วยค่ะ ไม่เคยรู้จักเลย
กับข่าวที่ออกมาก็คือไม่ใช่ความจริงใช่ไหมเขาที่บอกว่าเคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องตีกันเรื่องธุรกิจกันมาก่อนอะไรเป็นคู่แข่ง
No ค่ะ เป็นเหตุการณ์นั้นเป็นเหตุการณ์แล้วว่าลูกค้าของโรงงานเมย์ผลิตโรงเมย์ผลิตแบรนด์ประมาณสามพันกว่าแบรนด์เนาะ
ค่ะ
ก็จะมีลูกค้าผลิตที่โรงงานค่ะเขาเป็นเหตุการณ์ของที่เป็นเป็นเพื่อนลูกค้าที่เป็นเพื่อนด้วย ที่โรงงานรู้รู้รู้ว่ามีประเด็นกัน แต่เขาก็จบกันไปสี่ปีแล้วแล้วไม่มีใครแพ้ชนะ ก็คือเหมือนถอยกันคนละก้าวแล้วก็จบกันกันแบบเรียบร้อยอะไรเงี้ยก็เป็นการไกล่เกลี่ยกัน
พี่เมย์งงไหมครับเพราะมันเป็นเรื่องของลูกค้าของพี่เมย์กับเขาแต่เขายกเรื่องนี้ขึ้นมาในเรื่องของพี่เมย์
ยกเคส
จริง ๆ มันคนละทางคนละเรื่องงงมาก
เออ
<laughs> ก็งงค่ะ แต่ว่าก็ก็ไม่ไม่รู้จะประเด็นนี้มันมายังไงก็
หลายคนมองว่าเหมือนเขา เบี่ยงประเด็น
จับ อ่า
ก็อันนี้แล้วจะวิจารณญาณเนาะคนก็อาจจะพูดถึงมันก็มันคนละเรื่องอะถ้าส่วนตัวก็คือมันคนละเรื่องก็งงอยู่ โฟกัสที่อะไรเมย์โฟกัสที่คลิป นี้ เอ่อ เค โอ แอล Influencer และการ repost การคอมเมนต์ที่เรารู้สึกว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้จริงๆ เอาพี่เอาตรงๆนะสมมติ
ครับ
เราลองนึกภาพว่าเราเป็นเจ้าของแบรนด์ที่ เอส เอ็ม อี
ค่ะ
แล้วเราเงินทั้งหมดในชีวิต ฉันตั้งใจทำสิ่งนี้มามากๆ คุณยังไม่ได้ลองผลิตภัณฑ์อันอื่นเลยแต่ว่ามันมาทำเขาทำมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วกัน เออเขาอาจจะเจ๊งไปเลยก็ได้นะ แล้วผู้ประกอบการที่ไม่มีโอกาสได้มีมาพูดอ่ะเมย์ว่าไม่ควรเกิด
ประเด็นนี้มันสร้างความเสียหายให้แบรนด์เรายังไงบ้าง
แน่นอนค่ะ มันเสียหายอยู่แล้ว เอาง่ายๆ แบรนด์เราเป็นแบรนด์นิวซีแลนด์เป็นแบรนด์ global เรามี partner partner ยังงงเลย <laughs> partner ทำธุรกิจมา สี่สิบ ปีอะไรเงี้ย ก็มันกระทบอยู่แล้ว เพราะว่าการที่ เค โอ แอล ท่านหนึ่งพูดให้ข้อมูลต่างๆ มันคือการ educate แล้วก็พูดในมุมมองเนาะ เราส่วนส่วนหนึ่งสำคัญคือเราต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้น อันนี้เป็นเป็นเป็นข้อเท็จจริงที่เราก็ต้องเลี่ยงไม่ได้เนาะ เวลาเวลาเวลาเกิดการกดในตะกร้า เราก็ได้ผลประโยชน์ถูกไหมคะ แต่เวลาเกิดความเสียหายเชิงกว้าง มันก็ต้องตามกระบวนการเลย
อยากอยาก
มันมันมันมี
เออความ overdose อะไรอย่างเงี้ยอยากอธิบายอะไรให้แบรนด์เรา
จริงๆจริง ๆ เรื่องนี้อย่างที่เมย์จริงๆเมย์เคยอธิบายไปในคลิปนะคะว่า มันไม่ไม่ไม่มันไม่เกี่ยวว่า overdose หรือไม่ overdose แต่ในแต่ละสูตรมันแตกต่างกันยกยกตัวอย่างถ้าจะต้องลึกสมมติเรากินยาเม็ด มีงานวิจัยอยู่แล้วค่ะ มันมี bioactivity อยู่แล้วว่า กินยาเม็ดถ่ายออกมาเป็นเม็ด การ absorption การดูดซึม การให้ผลลัพธ์แตกต่างสิ่งนี้เมย์ว่าสุดท้ายอ่ะผู้บริโภคจะเป็นผู้ตัดสินว่ารักหรือชอบและได้ผลลัพธ์สิ่งใด เรามีหน้าที่ยกระดับผลิตภัณฑ์ผลิตสินค้าให้ดี ให้กับผู้บริโภค เรามีหน้าที่ในการ ส่งมอบคุณค่าที่แต่ละแบรนด์เนี่ยจะส่งมอบให้กับลูกค้าถูกไหมคะ แต่นะแต่ตัวเราอ่ะไม่ควรจะลดคุณค่า แบรนด์อื่น อันนี้คือสิ่งที่รู้สึกว่ามันควรจะต้อง
แต่ตอนนี้ยังไม่โดนตรวจสอบอะไรใช่ไหมครับเพราะว่ามันพอมันเริ่มกระพือขึ้นมาหลายๆคนก็เหมือนว่า
คือ
จับตามอง
อยากเอออะไรอย่างเงี้ยมีทางอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกมา
ในเรื่องกระบวนการในเรื่องผลิตภัณฑ์ในเรื่องอะไรใดๆมัน
เรียกหมอเอก
อ๋อไม่ไม่ไม่ห่วงเลยคือจริงๆเมย์เป็นโรงงานที่ส่งออกอเมริกาส่งออก
กลายเป็นว่ามันโดน
global อยู่แล้ว
ค่ะ
เรามีทุก certificate ที่เรียกว่า over standard แล้วเราเป็น holistic supply chain เราเป็นต้นต้นน้ำโรงงาน เรามี beyond คือความอาร์
มีอะไรชัดเจนหมด
แอนด์ ดีจากต่างประเทศ อาร์ แอนด์ ดี ของนิวซีแลนด์ตรวจสอบด้วย เราให้มากกว่า standard ทั่วๆไปอยู่แล้ว ซึ่ง ทุกล็อตนะคะเรามีผลตรวจแลบ อ่าแล้วก็ result เมย์ว่า เจ็ดแปด เดือนอ่ะ หนึ่งจุดห้า ล้านกล่องเกือบสองพันล้านกล่องอ่ะมันไม่ใช่โชคชะตานะ แต่มันคือ
ค่ะ
real user ที่เขาซื้อซ้ำได้เห็นผลลัพธ์มากๆ และเราควรสนับสนุนสิ่งนี้ให้มันขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนนะคะ แบรนด์ประเทศไทยหรือว่าแบรนด์แบรนด์ที่คนไทยทำโดยเฉพาะคนไทยอ่ะเมย์ว่ามันควรจะร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย
พี่เมย์หลังจากนี้จัดการเรื่องนี้ยังไงอะครับหลังจากเนี้ย
อย่างอย่างตัว
เอ่อก็สำหรับเมย์อ่ะเมย์แค่โอเค
ตัว ยังไม่มีใครหยุดเลย
เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย
ก็คือกฎหมายเลยใช่ไหมครับ
เออต้องก็ต้องกฎหมายอ่ะเพราะว่าเหตุมันเกิดไปแล้วแล้วก็เมย์เองอ่ะไม่ได้มีคนตัดสินใจคนเดียวเรามีบอร์ดบอร์ดนิวซีแลนด์บอร์ดในทีมอ่ะเขาก็ลงความเห็นกันว่ามันกระทบนะคะอย่างอย่างที่บอกว่า value ของบริษัท branding ไม่ใช่แค่ประเทศไทยมันคือ global เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้เรามี partner และสิ่งนี้มันก็เกิดขึ้นไปละดังนั้นเนี่ยเมย์ไม่ได้ตัดสินใจคนเดียวแต่การตัดสินใจของบอร์ดเนี่ยก็คือเป็นกระบวนการทางกฎหมาย
อันนี้จัดการกี่
คุณเมย์คุณเมย์ฟ้องฟ้องอินฟูหรือฟ้องคุณคุณอู
เฉพาะอินฟู
อันนี้ก็เขากำลังร่างทั้งหมดอยู่ค่ะก็ก็ก็เดี๋ยวรอ
นด้วย หมายความว่ามีโอกาสที่จะดำเนินคดีกับคนที่โพสต์ทั้งคู่
เอ่อมันยังอยู่ในกระบวนการทางกฎหมายอยู่เพราะว่าเรื่องมันก็เพิ่งเกิดเนาะแล้วก็ อินฟลูเอนเซอร์ยังไงคงคงต้องดำเนินกระบวนการส่วนอีกท่านหนึ่งก็ถ้ามีอะไรที่เป็นผลกระทบเชิงลบใช้คำนี้ละกันก็ก็ก็ทำไปตามกระบวนการแต่ถ้าไม่มีอะไรก็ไม่น่ามีอะไรเกิดขึ้นส่วนส่วนตัวเมย์เมย์จริงๆเมย์พูดน้อยมาก แล้วแต่มันมันไม่ได้จริงๆอ่ะมันข้ามไม่ได้ถ้าเราข้ามอ่ะแปลว่ามันมันผลกระทบมันเยอะอะไรเงี้ยเมย์ไม่อยากให้เหตุการณ์เนี้ยมันเกิดอีกอ่ะแล้วเกิดขึ้นจนเป็นเรื่องที่อินฟูน้องเจนคนใหม่ทำบ้างเฮ้ยไม่เคยไม่ทำแล้วลบไม่เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวก็มีคนทำอีกอะไรเงี้ย
อืมกับคำว่าคอลลาเจนไม่จริงใจที่เขามาพูดอะไรอย่างเงี้ยพี่เม
เออ รู้สึก
นั่น
ย์ว่าไง
ยังไงบ้างสำหรับ
น่ะสิ เสียใจนะ
เออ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 
<laughs> ถ้าในส่วนตัวก็รู้สึกเสียใจถ้าในส่วนรวมเลยอะมองรู้สึกว่า อะไรคือไม่จริงใจ
อืมอืม
คือเรารู้เรามั่นใจว่าเราทำทุกอย่างด้วยคือเมย์อยู่ในวงการมานานมากความซื่อสัตย์และจริงใจเนี่ยแทบจะเป็นแบบ ทุกคนน่าจะเห็นอะจากหลายๆอย่างของเมย์เนี่ยคือที่สุดคนหนึ่งที่จะทำได้ละด้วยนิสัยส่วนตัวนะเป็นคนที่ ถ้าไปถามเพื่อนสักหนึ่งร้อยคนคำแรกก็จะบอกพี่เมย์ใจดีกับจริงใจ อันนี้คือเหมือนนามสกุลของเมย์วาสนาไปละอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเมย์ว่าเมย์ทำทุกอย่าง
อืม เออ
ด้วยความซื่อสัตย์และจริงใจเสมอมาแต่ว่า พอสิ่งเนี้ยมันเออมันก็ถามว่าก็ก็รู้สึกแหละก็กระทบก็ถอดทบเลยแหละมันไม่งั้นก็คงไม่โพสต์
คุณเมย์คือกลัวไหมว่าคำนี้มันจะทำให้คนไม่กล้าใช้ไม่กล้ากิ่นผลิตภัณฑ์เรา
ใช ไม่
แน่นอน
แล้วเพราะเราก็ทำหลายอย่าง
อันนี้เนี่ยต้องบอกตรงๆว่าแน่นอนสุดๆคือมันแน่นอนอยู่แล้วอะเวลาเจอสิ่งนี้ไปอะ
อืม
คนผ่านไปผ่านมาแล้วเห็นอะไรเงี้ยแล้วไม่ได้เข้าใจทั้งหมด แล้วเมย์มั่นใจในสิ่งที่กระบวนการของขับเวลาคิดรูปแบบของการทำเนี่ย drop and drink เนี่ยมันไม่ได้ได้มา ง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะมันเป็น innovation การ absorption การตรวจเลือดเนี่ยเราไปญี่ปุ่นเราไปตรวจเลือดที่เดินทางกับไปกับพี่จีเนาะไปตรวจเลือดกันมาเรื่องของการดูดซึมของแต่ละบุคคลอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญมากของบทขององค์ประกอบสินค้าแล้วเราดีไซน์ออกมาและทำงานวิจัยด้วยไม่ทำงานวิจัยสินค้าด้วยนะคะทั้งในประเทศและต่างประเทศกับทำกับมหิดลแล้วทำกับต่างประเทศด้วยจริงๆเป็นคนที่ลงทุนเรื่องนี้เยอะมากล่าสุดทำงานวิจัยกับจีฟุ ที่เอ่อญี่ปุ่นสามปีกว่าจะตีพิมพ์สิ่งนี้อะไรเงี้ยจริงๆมีแผนจะเล่าเล่าเรื่อยๆแต่พอเอิญมีเรื่องก็เลยก็เลยอยากอธิบายในมุมมองของเรา
เพราะตอนนี้มันเหมือนกับมันมองได้ว่ามันเป็นคู่แข่งทางธุรกิจแล้ว
ตอนนี้ยังเครียด
discredit กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออจริงๆคู่แข่งอืมถ้ายกถ้ายกตลาดในกลุ่ม global อ่ะ global market เนาะมันมีอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
ส่วนตัวเองเลยไม่เคย เมย์มองไม่เคยมองใครเป็นคู่แข่งนะคะเมย์มองว่ามันเป็นอะไรที่เราต้องพัฒนาขึ้น พัฒนาในแง่ของ content พัฒนาในแง่ของ value พัฒนาในการแง่ของการให้องค์ความรู้ ไม่ได้เคยคิดจะแข่งขันกับใครแข่งกับตัวเองก็เหนื่อยแล้วอะ
อืม
ไม่ไม่ได้เป็นไม่มองแบบส่วนตัวไม่มองแบบแบบนั้นเพราะรู้สึกว่า เออเราแข่งกับตัวเองก็เหนื่อยแล้วแล้วก็ธุรกิจมันเหมือนเป็นการพัฒนาตัวเองมากกว่า ส่วนตัวไม่ไม่ได้ค่อย mention เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อื่นใดๆนะคะ
ปัญหาเนี้ยที่เกิดขึ้นนะคะเราได้ประเมินความเสียหายแล้วอย่างเป็นตัวเลขอะยอดขายลดลงไหมหรือแบบความเสียหายที่มันเป็นภาพรูปธรรมอะ
ภาพที่ชัดที่สุดคือ branding
อืม
มีการวิคือ bioactive นะคะเป็น branding ที่ ดีมากๆจริงๆอย่างที่พี่ๆเห็นเราปฏิวัติวงการจริงๆมันไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มานานมากๆในวงการ พอวันหนึ่งโอเค จริงๆคู่แข่งอะค่ะมีเยอะมากเลยนะคะที่ออกแบบคล้ายๆกัน พลิกหลังกล่องเราสูตรคล้ายๆกันเลยเหมือนก็ก๊อปปี้ออกมาพอพลิกหลังกล่องอ้าวเราออกมาแล้วเขาก็ develop แต่เราเข้าใจธุรกิจ เราเข้าใจทุกคนว่าเป็นยังไงทุกคนมันมันมีโอกาสที่เขามีโอกาสที่จะแบบ ทำอะไรในในสิ่งแต่ละต่างเรามันเป็นเรื่องปกติในธุรกิจเมย์เข้าใจได้แต่ว่าใดๆคือหน้าที่เราเราต้องขับเคลื่อนแล้วก็ผลักดันแล้วก็โฟกัสที่ตัวเองมากกว่านะคะความเสียหายมันคือแบรนด์ แบรนด์ branding อะมูลค่า branding ของ bioactive มันมหาศาลนะ
พอเจอเรื่องนี้เครียดไหมคะพี่
เออจริงๆไม่ได้เครียดนะแต่ว่า ไม่ ส่วนตัวไม่ได้อยากจะไปคอมเมนต์หรือว่าวิจารณ์อะไรกับเรื่องพวกนี้เรื่องมันเยอะพอมันเกิดเรื่องเนี่ยพอมันต้องมานั่งชี้แจงอะไรอ่ะมันทำให้โอ้โห meeting ก็ต้องเลื่อน <laughs> มีงานต้องทำเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ไม่ไม่ถึงขนาดว่าเครียดก็ปล่อยไปตามกระบวนการแต่เรื่องของ branding อ่ะต้องบอกว่าภาพลักษณ์และเรื่องของ branding เรื่องของยอดขายยังประเมินออกไม่ถูกเพราะว่าเพิ่งเกิดเหตุการณ์แต่แต่แต่ลูกค้าน่ารักมากค่ะทุกคนแบบ ในในในทางกลับกันเมย์ว่าเมย์ว่าก็ดีอย่างหนึ่งคือลูกค้าปกป้อง ลูกค้าจำนวนมหาศาลมากที่ออกมาบอกว่ากินอยู่ยี่สิบกล่องไม่เคยกินตัวไหนเลยไม่เคยกินแบรนด์ไทยเลยกินตัวนี้อะไรเงี้ยลูกค้าออกมาชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจเยอะมากอันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆจริงๆแล้วก็เพื่อนร่วมวงการพี่ เค โอ แอล หลายคนแบบเป็นอินฟูมาสิบห้าปีไม่เห็นเคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันไม่เคยทำนะอะไรเงี้ยก็ก็รู้สึก โอเคมีกำลังใจ
อย่างฝั่งคุณฝั่งคุณอูนนะคะหลังจากนี้ถ้าเกิดมีการโพสต์อะไรกันอะไรเงี้ยมีการโพสต์อีกเราอยากจะ
ส่วนตัวเมย์ เอ่อ
ฝากอะไรไปบอกไหมหรือว่าเราต้องการสื่อสารยังไงกันเพื่อให้แบบ
ไม่ไม่ขอ mention ละกันเพราะว่าเมย์ว่า
อ่า
เราโตมากแล้วเราเป็นนักธุรกิจ การที่ใช้โซเชียลหรืออะไรต่างๆที่มันเป็น negative ทางลบที่มัน ที่มันที่มันที่มันเป็นประเด็นไปเรื่อยๆอ่ะส่วนตัวไม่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 ได้อยากทำแต่ไอ้โพสต์หนึ่งโพสต์ที่เมย์จำเป็นอ่ะเพราะถ้าไม่ทำมันจะเกิดอีก ไม่ได้คิดถึงตัวเองแต่คิดถึง วงการอ่ะ คนที่ต้องทำแบบนี้หรออะไรเหมือนถ้าไปเป็นลูกเมย์ทำแบบนี้ เมย์ก็จะหยิบขึ้นมาตีแล้วก็ให้ลูกแล้วก็อบรมแล้วก็คงต้อง ต้องบอกอะถ้าเป็นลูกเมย์ทำสิ่งเนี้ยเมย์จะไม่ปล่อยผ่านแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเรารู้สึกว่า เราต้องบอกกับสิ่งที่เรารู้สึกเราเราอยากอยากเราต้อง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 พูดอะคือไม่พูดรู้สึกว่าข้ามไม่ได้ตัดสินใจอยู่ประมาณแบบ ข้ามไม่ได้อะเพราะว่าคนมันโพสต์มาเรื่อยๆแล้วแบบตอนแรกมันก็แบบคนเห็นไม่เยอะพอเริ่มเห็นเยอะแล้วแชร์กันมากอะ โอเคมันข้ามไม่ได้แล้วแหละพอเดี๋ยวมันพอพอดีมันเป็นกระทบพอเรื่องเรื่องราวออกไปปรากฏว่าคนในวงการเกิดเคยมีเหตุการณ์เหล่านี้บ้างแต่ไม่เคยเกิดเรื่องนี้ก็ก็ถือว่าเป็น โอกาสดีค่ะที่ได้ยกระดับอุตสาหกรรมไม่ว่านะ
จังหวะโยนกล่องเป็นยังไงบ้างพี่เมย์เห็นแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
<laughs> จังหวะโยนกล่องเหรอ ไม่น่ารัก
อืม
ถ้าถามส่วนตัวก็คือไม่น่ารักเลย ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรแต่ว่า ไม่น่ารักนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วแต่
มันด้อยค่าสุดไปป้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าหลังจากนี้พี่เมย์จะไม่โพสต์แล้วให้กฎหมายจัดการ
อาจจะมีรีสรุปหลังจากวันนี้สักหนึ่งโพสต์แค่นั้นค่ะแต่ว่าโดยส่วนตัวไม่ไม่ไม่ทำอะไรที่เชิง negative คงจะแค่เป็นสิทธิ์ในในส่วนพื้นที่ตัวเอง declare แล้วก็ชี้แจงในส่วนที่ผู้บริโภคอยากทราบ ไม่ไม่อยากไปกระทบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่นั้นเองแต่ว่าสิ่งที่มากระทบเราเรามีหน้าที่ต้องปกป้องตัวเราและปกป้องแบรนด์และปกป้องคนอื่นๆที่เป็นถือโอกาสว่าตัวเองเป็นกระบอกเสียงหนึ่งกระบอกเสียงให้คนอื่นๆด้วยอันเนี้ยคือเป้าหมาย
อืม
ก่อนหน้านี้เราเคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยอันนี้อันนี้ครั้งแรกแต่ทำธุรกิจมา
ไม่เคยเลยอยู่ทำงานมาก็ ยี่ยี่สิบปีแล้วนะ <laughs> อยู่มาหลายบริษัทเป็นทั้งทุกหลายอย่างก็ยังไม่เคยเจอค่ะไม่เคยนะเมย์ไม่เคยเจอแบบ
อืม
แบบนี้ค่ะ
ถ้าทางเขาติดต่อมาเพื่อเคลียร์กันนอกรอบก่อนที่จะไปถึงเรื่องกฎหมายเนี่ยทางพี่เมย์ยินดีที่จะพูดคุยหรือเคลียร์กันไหมครับ
อืม
จริงๆไม่ เมย์ว่า ถ้าคิดว่าถ้าถ้าคิดว่าจะติดต่อก็น่าจะติดต่อกันมาแล้วแหละคิดว่าก็คงน่าจะมาถ้าติดต่อเขาคงติดต่อมาแล้วเขาก็ก็ไม่ได้คิดว่าติดติดติดต่อคิดว่าน่าจะไม่
อืมปล่อยให้ดำเนินตามกฎหมาย
คิดว่าไปให้เป็นกระบวนการทางกฎหมายไปดีกว่าอะไรเงี้ยคือถามว่าโอเคมันไม่ไปก็ได้นะแต่เมย์เชื่อว่าถ้าไม่ไปอ่ะ มันจะเกิดอีก คนอื่นจะเกิดขึ้นได้อีกอะไรเงี้ยแล้วเหตุมันไปแล้วความเสียหายมันมีแล้วอะไรเงี้ยค่ะ branding มันมีแล้วบอร์ด สะท้อนเราแล้วอะไรเงี้ยค่ะ บอร์ดบริหารอย่างเงี้ยก็ทางนิวซีแลนด์ยังถึงกับต้องถามอะไรเงี้ย
อื อ่ะ
เออคือมีอีกเรื่องหนึ่งเรื่อง
อีกเรื่องหนึ่ง อัปเดตเรื่องดิว
พี่ดิวอัปเดตเรื่องพี่ดิวตอนนี้เป็นยังไงบ้างสรุป
ตอนนี้ถึงไหนแล้วคะ
ยังเงียบอยู่เหมือนเดิมไหมครับ
เขาน่าจะน้องน่าจะพยายามหาตังค์อยู่ ก็ยังไม่ได้คืนค่ะหมายถึงว่าน้องก็ยัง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 อาจจะแบบมันยังอยู่ในเวลาไทม์ไลน์หนึ่งปีเนาะน้องก็น่าจะพยายามก็เห็นเห็นช่วงนี้รับงานน่าจะแบบโอเคแล้วแหละว่าแต่ว่า
อ๋อ แต่ยังไม่มีก้อนอะไรที่มาตามกำหนด
อยาก อยากอยาก
ตอนนี้เหลือประมาณเท่าไหร่อะคะ
ก็เท่าเดิมค่ะเท่าเดิม
เรื่องเคลียร์ ก็เดิม
คือยังไม่จ่าย
ระยะเวลาตอนนี้พี่ กี่เดือนแล้วครับพี่
กี่เดือนแล้วนะ จำไม่ได้แต่ว่า
ครึ่งปีเออ
สองเดือนป่ะครับตั้งแต่
ตั้งแต่ หลายเดือนแล้วน่าจะมากกว่านั้นนะสี่ห้าเดือนแล้วมั้งคะ ห้าหกเดือนแล้วมั้ง
จริงๆเขากำหนดเมื่อไหร่พี่เมย์
อืม อืม
ในสัญญาคือหนึ่งปีค่ะ
อ๋อ
จริงๆบอกว่าจะผ่อนทยอยเป็นงวดแหละแต่ก็มีระยะเวลาคือหนึ่งปี
ถ้ามันเลยแล้วใช่ไหมครับในสัญญาที่กำหนดไว้
ยังไม่เยอะเลยค่ะมันมันยังมีกรอบสัญญาว่าหนึ่ง
คือ
ก็แค่แค่
ในแต่ละเดือนนี้ไม่ได้ให้เราเราไม่ได้ติดเลยใช่ไหมครับ
ก็เหลือแค่สองเดือน
อะไรนะคะ
ใน
อ๋อทนายทนายติดตามค่ะ ทนายติดตามอยู่ก็แต่ว่าก็ได้ยินน้องว่าแบบเหมือนเออเขาพยายามอยู่เขาบอกว่าเออเขารับนู่นรับนี่แล้วเขาก็จะแบบมาใช้พี่เมย์ก่อนมันอาจจะมีหลายทางคิดว่าเขาก็น่าจะพยายาม
อืม เหมือนทางทนายคุยกับทางพี่ดิว
พอละ
ใช่ทนายคุยกับทนายค่ะ
เอง อ๋อ
ในในหนึ่งปีเนี่ยเราแสดงว่าก็เป็นไปได้ว่าเขาจะมาก้อนเดียวเลยเคลียร์ทีเดียวตุ้มเดียวเลย
ก็ก็เป็นไปได้มันมีข้อกฎหมายอยู่
อืม
เราเรามีเผื่อใจไหม
ไม่เผื่อค่ะ
ไม่เผื่อยังไงครับ
เพราะว่ามันมีกรอบกฎหมายไงไม่อยากเมย์เชื่อว่าน้องจัดการได้แต่ว่าเขาอาจจะแบบว่าโอเคอันไหนเร่งก่อนอันไหนหนักก่อนอันไหนที่จัดสรรก่อนเราก็ให้พื้นที่ในการที่จะมันต้อง คือ ในกรอบสัญญามันไม่งั้นมันจะเป็นคดีความอาญากันอีกไงเพราะว่าไม่งั้นน่ะถ้าเราไม่ดำเนินก็จะเป็นปัญหาอีกเพราะฉะนั้นมันเผื่อไม่ได้อยู่แล้วยังไงเขาก็ต้องชำระแหละเมย์ว่าในในในความสามารถที่น้องเมย์ว่าน้องทำได้
อืม
แต่ทนายเราก็ติดตามเรื่องให้กับพี่เมย์เรื่อยๆใช่ไหมครับแล้วก็มาอัปเดตให้พี่เมย์
ใช่ใช่ใช่
อีกสองเดือนนะครับพี่เมย์
มันจำไม่ได้ว่ากี่เดือน
เขาบอกเดือนเมษา
หรออุ้ยจำได้เก่งมาก
ใช่ใช่ใช่
อืม
เอาเหรอ
สุดๆพี่บอกเมษา
อืมอืม
เอาเร็วเนาะ
ก็
อืม
ตอนนี้ก็คือรอได้แต่รอรอรอไป เพราะว่าทำอะไรไม่ได้
ทำอย่างอื่นแล้วค่ะทำอย่างอื่นก่อนเดี๋ยวให้หน้าที่เขาเรามีหลายอย่างต้องทำเรามีลูกเยอะอะลูกห้าร้อยกว่าคนเนาะพนักงานเยอะ
เออ
ก็เลยต้องสู้
เราได้พูดคุยไหมครับหลัง
ไม่ได้คุยเลย
อืม
ไม่มีปัญหานะจริงๆคุยได้โอเคหมดแล้วแต่ว่าเพราะว่าเห็นน้องก็แบบตั้งใจกลับมาทำงานไม่ไม่มีปัญหาเลยค่ะ
ตัวพี่เมย์ยังเห็น
พี่เมย์ก็ติดตามอยู่เหรอครับหมายถึงว่าแบบ
เห็นเห็นอยู่อ่ะไม่ถึงขั้นกับติดตามแต่เห็นอยู่แต่ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหา
แล้วเราเห็นไหมว่าดิวเองก็พยายามคือไลฟ์สไตล์เขาก็เปลี่ยน
ไลน์
ค่ะ
ไลน์
เขาก็ไม่ได้แบบว่า เออเขาก็เปลี่ยนแปลงตัวเองหลายอย่างการใช้ชีวิตการกินการทานการช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยเออเราเห็นไหม
หรูหราเหมือนแต่ก่อน
พอเห็นบ้าง
เราเห็นบ้างใช่ไหมใช่ไหมแล้วเรารู้สึกไงบ้างว่าแบบอ่ะน้องเหมือนกับก็พยายามเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเอง
อืมจะมีว่า
เมย์ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะเป็นทิศทางที่ดีค่ะก็ดีดีทุกอย่างที่เกิดขึ้นเมย์ว่าก็ก็ก็เป็นสิ่งที่ดีที่เขาได้ develop ตัวเอง
ณตอนนี้เหลือแค่ไม่กี่เดือนสำหรับตัวพี่เมย์เองความหวังคิดว่าจะได้คืนกลับมาครบไหม
ครบนะ <laughs> ต้องครบสิ โอเค อย่างที่บอกค่ะว่ามันมีกรอบสัญญา ถ้าไม่ครบมันจะเป็นคดี
อืม
ดังนั้นเมย์เชื่อว่า ควรจะต้องได้ครบ เพราะว่าพอมันเป็นเป็นคดีอ่ะ ถ้าเมย์ไม่คดีเมย์ก็จะเป็นปัญหาเหมือนกัน ดังนั้นน่ะ เชื่อว่าทั้งคู่ไม่อยากมีปัญหาแล้ว แล้วก็ศักยภาพและความสามารถของน้องนะวันนี้เมย์ก็เห็นน้องได้เริ่มโอกาสในการกลับมาทำงาน เชื่อว่าน้องอ่ะได้รับโอกาสมากมายเข้ามาแล้ว คิดว่าเขาจัดการปัญหาได้แน่นอน
แต่พี่เมย์ยังไม่ได้คุยกับทางพี่ดิวเลยสักแบบ
ไม่ไม่ไม่ได้คุย อาจจะยุ่งกันด้วยแล้วก็คิดว่าเออยังไม่ได้
โอเคค่ะพี่เมย์
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
มาก